คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยู่กันในเกมใหม่ล่าสุดอีกแล้วครับโอ้โห pg เขาขยันลงเกมใหม่เหลือเกินนะเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วนี่ก็เพิ่งลงไปหนึ่งเกมนะครับนะเปิดมาต้นเดือนก็เอาอีกแล้วครับตอนนี้อยู่กันในเกม Safari Wilds วันนี้พกมาที่ห้าร้อยถ้วนเลยนะมาดูซิเกมใหม่ฟีเจอร์เป็นยังไงจะกดที่ไม้ละสามสิบก่อนละกันนะเปิดเทอร์โบแล้วไปเลยครับ โอ้โหเปิดมาดอกแรกตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาและไปต่อครับ ไปอีกครับ และเออเปิดมาสิบแปดโอ้โหได้วายด้วยไหลต่อไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับนะและลงมาอีกที โอ้โหหมด ได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองอ๋อไอแถวกลางนี่เปลี่ยนเป็น วายได้นะครับนะมาไปต่อ อีกที เปิดมาที่หก เออช้างมาครับนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่และตัวคิวอย่างเยอะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก โอ้โห และดอกนี้ได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รางวัลเมกาครับและไปต่อจ้า เออเปิดมาดอกแรกสิบสองโอ้โหไหลต่อไปครับนะเมียแคทครับห้าสิบสี่และหมดได้มาหกสิบหก ขยับเพิ่มหน่อยดีกว่านะไม่ค่อยเร้าใจเลยไปครับไม้ร้อย ลงมา เปิดมาที่สี่สิบ เออไหลต่อไปสองร้อยเจ็ดสิบและมาต่อครับนะสามร้อยถ้วนโอ้โหยังไม่หมดไปอีกสามร้อยถ้วนและมาโอ้ยสิงโต โอ้โห โอ้โห และดอกนี้ หวานหวานเลย super mega กำนัน สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าโอ้โห สิงโตมาเฉยเลย โอ้โห มาไปต่อเลยครับแบบนี้นะขยับเพิ่มไปที่ไม้ห้าร้อยเลยแล้วกันแล้วลงมา ลงมา เออเปิดมาเจ็ดสิบห้า ไม่ไหลไปต่อ ไปอีก เออเฮ้ยตกใจว่า scatter เข้ามันต้องใช้สี่ตัวนะครับ <laughs> โอ้ย และเปิดมาดอกนี้ที่เจ็ดสิบห้าไหลต่อไปที่สองร้อยถ้วนและหมดได้มาสองร้อยเจ็ดสิบห้าเฮ้ยไม้ห้าร้อยยังไม่ได้คืนสักดอกเลยอะเนี่ย และเปิดมาที่ยี่สิบห้าไหลไปที่สองร้อยถ้วนและหมดโอ้โห และเปิดมาดอกนี้หนึ่งร้อยถ้วนเออไหลไปอีกร้อยห้าสิบและเออมาแล้ว สามพันสามร้อย และไหลต่อไปครับโอ้โห โอ้โห สิงโต มาอีกแล้ว โอ้ย หกหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบราว super mega ไปอีกทีหนึ่งครับโอ้โห ยังไม่เข้า scatter เลยนะเนี่ย และ scatter ขาดตัวเดียวทักปุ๊บมาปั๊บไหมและโอ้โหยังไม่มาครับนะไหลต่อไปที่สามร้อยถ้วนและยังไง ยังไง เออ scatter มาแล้ว โอ้โหนึกว่าจะไม่มา สามเอ้ยสี่ตัวหมุนสี่สิบสองครั้งที่ไม้ห้าร้อยครับเริ่มกันเลยโอ้โหจากทุนเติมแรกมาห้าร้อยนะกดไม้ห้าร้อยแล้วครับตอนนี้แล้วเปิดมาดอกแรกที่สองร้อยถ้วน โอ้โหไม่ไหลและสิบเอ็ดครั้ง เออมาอีกเปิดมาที่พันสอง โอ้โหไหลต่อไปที่สามพันสี่และหมด ได้มาทั้งหมด สี่พันหกร้อย และสิบครั้ง เปิดมาดอกแรกที่พันสอง ไหลต่อไปครับนะ สองพันแปด แล้วโอ้โหช้างมาครับ หกหมื่น กว่าอีกแล้วโอ้ยไหลไปอีก สามหมื่นหกพัน โอ้โห โอ้โหยังไงล่ะ ยังไงล่ะจังหวะนี้ ไหลยาวจัดจ้าดแตกเป็นแสน แสนเจ็ดร้อยห้าสิบราว super mega และเก้าครั้งเปิดมาที่หกร้อยถ้วนไหลต่อไปจ้า เก้าพันสองร้อย และ และ หมดโอ้โห ได้ไป เก้าพันแปด ครับนะและแปดครั้ง เจ็ดครั้ง หกครั้ง เออเปิดมาที่หกร้อยถ้วนไหลต่อไปกันนะ สามพันสามร้อย และหมดอีกแล้วได้มาอีก สามพันเก้าร้อย และห้าครั้ง เออเปิดมาที่สามร้อยถ้วนไหลต่อไปกันนะสี่ร้อยถ้วนและหมดอีกโอ้โห แตก super mega ดอกเดียวแล้วไม่แตกดอกใหญ่อีกเลยนะครับนะ และเปิดมาดอกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเออไหลต่อไปที่ สองพันหกร้อย และหมด โอ้โหได้อีก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ และสองครั้งไม่มาครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่มาจ้าโอ้โห หวานเจี๊ยบครับเกมใหม่บอกเลยโอ้โห scatter แตกมา หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถ้วนนะครับนะรับรางวัลแล้วพอเลยโอ้โหจากทุนเติมแรกมาห้าร้อยเท่านั้นเองนะครับนะกดไม้ห้าร้อยได้มา สองแสน กว่ายังไงล่ะ สวยงามนะจ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้ในพีด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดติดตามช่องสำรองหมายเลขสองและหมายเลขสามกันด้วยนะจ๊ะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครที่อยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะจ๊ะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ในพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ